มานะครับพี่น้องมาแล้ว เอา นี่มาแล้วครับ ตัวแรกตัวแรก
ใหญ่แล้ว
ทางนั้นจีครับผมบอกกีนะครับ กินสด อันนี้ยังดินดินอยู่นะครับ
แรง
ดีครับบ่มีงาน สิพาพี่น้องลงทะเลครับมื้อนี้ ส่วนสิไป หาหยัง ติดตามมื้อนะครับ มาถึงทะเลเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เป็นท่าจอดเรือของ ประมงพื้นบ้านนะครับ ชาวบ้านเขาจะเอาเรือมาจอด กันไว้นี่นะครับ หาเสบียงกันครับพี่น้องยังบ่ทันมีเสบียง มีไก่ เอาไก่ป้า
ไก่ปลา
เอาไก่สองไม้
สามไม้50
สามไม้ก็ได้ กับข้าวเหนียวสองห่อ ได้แนวกินนะครับ ไก่สามไม้ข้าวเหนียวสองห่ออาจจะพอกินอยู่ไปกันเลย ฮะ โอ้แม่ค้าเพิ่นแถมไม้หนึ่ง แถมไม้หนึ่งเจ้ เอา ร้านยายแสงทะเลเด้อพี่น้องเด้อมาอุดหนุนเพิ่นในทะเลบ้านแหลมนะครับ นี่ร้านยายแสงเราขายลูกชิ้นขาย ปิ้งไก่อาหารอีสานครับ ส้มตำ หาดบ้านแหลมบ้านเฮานี่ครับ นะ ไปกำลังหาไม้ วันนี้ค่อนข้างมีลมนะครับ คลื่นก็แห้งแน่จังหน่อย เป้าหมายของเฮามื้อนี้ก็คือ มาตกหมึกครับ สำหรับเหยื่อที่ใส่ตกนะครับ บางคนอาจจะบ่เคยเห็น เขาเอิ้นโยธกา ตกหมึกครับไปตกหมึก ตกหมึกตกปลาไปพร้อม อันดับแรกก็คือหาเหยื่อตกปลากัน ใส่หมึกตก ใส่หมึกเป็นเหยื่อครับ มาหามาลุ้นกัน มานะครับพี่น้อง มาแล้ว เอา นี่มาแล้วครับ ตัวแรก ช่วงนี้หมึกอาจจะบ่หลายครับ แต่ว่า ค่อนข้างที่ขายได้ราคา เพราะว่า เป็นช่วงที่ โควิดกำลังซานะครับร้านอาหารร้าน อหย่างต่างๆกำลังกลับมาเปิดได้ ตอนนี้ คือคนฮิตกินหมึก หมึกสดๆหมึกช็อตหมึกซาซิมินะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ ชาวบ้านได้มีรายได้ จากการขายหมึกนะครับ ถึงสิตกได้หน่อย อยู่แต่ว่าขายได้ราคากว่าเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี่ขายชั่งกิโล ตอนนี้ขายโตเป็นเลี้ยงเป็นขายตอนเช้า เฮ็ดให้ชาวบ้านประมงพื้นบ้านได้มีรายได้ ในตรงนี้ ได้มาอีกแล้วครับ เอามาลุ้นกันหมึกกำลังกินครับ มาเลยครับ อยากกินข้าวอิ่ม นี่ ไข่ครับ ไข่เต็มท้องเลย ลูกหมึกอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว แถม นี่โตกำลังงามเลยครับ หมึกไข่นั่นตัวนี้นะ นี่เริ่มตกไว้กินแล้วนะครับ เก็บไว้กิน ตอนเลี้ยงเป็นไปกลับบ้านนะครับพี่น้องดึกแล้ว หมึกกระบอกกินเบ็ด ให้เบิ่งผลงานสำหรับค่ำคืนนี้ นี่ครับ ก็พอได้อยู่ นี่ตัวเป็นมัน ส่วนสิเอาไปกินเนี่ย รอเบิ่งว่ามันสิมีตัวตายบ่มื้อเช้า อันนี้จะไปขายตัวเป็นๆ ครับ มีพ่อค้าแม่ค้ามารับ อ่ะ ถอนสมอกัน กลับบ้านแล้วครับ ล่ำลาบรรยากาศสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อเช้าผมสิพามาเบิ่งการซื้อขายหมึกสดกันนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่มื้อเช้าครับ อันนี้หมึกตายครับ เดี๋ยวไปกิน กินส่ำนี้ก็หายอยากแล้ว เป็นชาวบ้านกลุ่มประมงพื้นบ้านแหลมฉบังเก่านะครับ เพิ่นมาก่อไฟ นั่งถ่าขายหมึก ถ่าแม่ค้ามา นี่ก็เป็นบรรยากาศริมหาด หาดบ้านแหลมฉบังเก่านะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นี่เป็นท่าเรือของกลุ่มประมงพื้นบ้านนะครับ เพิ่นก็จะเอาเรือมาจอดไว้ตรงนี้ แต่ละคนก็ขังหมึกไว้ข้างเรือ เห็นปะ ในกระสังข้างเรือ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าแต่ละคนนี่สิได้เงินหลายปานใด ผลงานของเมื่อคืนนี่สิได้ผู้ละจักบาท รอติดตามนะครับ อันนี้ของพี่หมีใช่ไหม ได้กี่ตัวของพี่หมี นี่ของลุงเขา
ตาย
ดำ
อ๋อของพี่ดำ นี่ของไตดำของผมครับ
30ตะขาวตะขาวยั่วกัน30
ทีหลังนะทีหลังถ้าบอก30นะพุทธทำให้นา30ปุ๊บตักให้ตามไปเลยที่เหลือจะมีบอก30หมดจบ ทีหลังก็ใครบอกนะไอ้ไม่แบบว่าหลอกๆก็เจอแน่ตรงนี้นะ
โอ้ยเขาก็ได้ตัวใหญ่นี่วะ
ยาวๆกันเลยนี่
ยาวๆกันเลยเว้ย
น้อยเน้นปริมาณน่ะ
มันของไตดำที่เรียกตัว
เอ้า อะไรน่ะ
ออกตัวนึงเดี๋ยวค่อยตัก
โอ้ย บิ๊กนั่นแหละ บอกให้เขย่าหน่อย
นับแล้ว อะไร10นับแล้วเอ้ย10
นี่ต้องขายเนี่ย
ไปดำนะ
ก็ได้
ตัวยาวๆเยอะๆชอบพวก เขาน้อยแต่เน้นปริมาณเลยเนอะ เขา รอแต่บักยาวกันเลย ใส่ตัวเล็กปล่อยหมดว่ะ
เอาไอตัวนั้นจะรอดไหมนะมันมีรอยอะไรนะ
รอดไหม
20 1 1 2 3 4 28
มีการลงอีก
ของพี่มีได้กี่ตัว
45
45 45
ไว้ตัวด้วยตัวที่ โคนไหนหน้า
ไตดำได้28ตัวครับ แต่ว่ามีใส่ไง
ก็ตัวตายอ่ะ
นี่ของลุงเขา พี่ดำได้28
โอ้ยแมงบุกสวยอ่ะกระเบื้องเกลือน่ะนะ แมง คล้ายๆกันในสายเดียวกันนะ
อู้อันนี้น่าจะ40ขึ้น
โอ้ ตัวตายแล้วใส่ถุงเลย
เออตัวตายโอ้ยบุกก็
ใส่บอกไว้ดิ
บิ๊กบิ๊กนั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่น
เยอะใช่
เลย โอ้ยกระเป๋าเต็มเลย
เออ นอนไม่หลับอย่าตะเขาวันนี้ นะ
ฮะ
นอนให้หลับนะ
แหมเดี๋ยวหมีนอนไม่หลับนะ4-5โอ้ยทำไม่ดีนะ
โอ้ยตัวใหญ่เพียบเลยอ่ะ
หมีบอกว่า
มึงเจอ60ล้วนๆแล้วมึงช่วงนี้
เราหมดร่างเกลือได้ไปกำลังเลยอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวยังไม่หงาย
สาม
น้องหงายน้องมือแมงกำลังใหญ่ๆเลยอ่ะ
หงายแล้วมีลมอีกต่างหากจะออกกันหรือ
หก
แต่พอดึกมันเงียบ
ปล่อยมันมั่งก็ได้มันเยอะ
หมีแกหย่าแล้วนะเขาด่าแล้ว
เหมือนคือตัวเลยมีเว้ย60นะเว้ย
เออรู้แล้ว
30แล้วพี่น้อง เหลืออยู่นี่
พอก็จะมีมั้งไงไม่ถึง
เออ
ที่เหลือปล่อย
หมี40ใช่ไหม45
45
เอามา ต่อเรื่องเลย
ไม่พอค้าแล้วได้เหมือนอย่างนี้บ้างนะก็เดินน้อยไปเยอะแล้ว
ต้องยกขึ้นมาเขา ยกกระทัง ออกไปตัว
8 9 10
เหลือ3ตัว
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปแมงหมึกยาวล้นถัง
13ของลุงเขา13
43
เออ43
เอ้ย ตามตะหมีมาติดๆครับ
ของลุงเขา43นี่ของใคร เอ้ามันเล็กๆงี้มันไม่ตายเหรอ
โอ้ยเอาโหพัด
โอ้ อันนี้บิ๊กๆทั้งนั้นเลย
แยกมา
ใส่ปิ้งเลยพี่น้อง อ๋อนี่คัดไซส์มาแล้ว
ตัดแยกแล้วอ่ะนุ่นใหญ่
อ๋อนี่คัดไซส์แล้ว
แกงคำหลวงฟันเลย
ไซส์ แล้วอันนี้
หน้าร้าน
ราคาหน้าร้านประมาณ150
อืม
เฮ้ยเอาไปเลยเดี๋ยวไปคัดอีกทีแค่คัดได้นี่เฉย
แยกไว้เฉยๆมัน
แยกกัน
ไซส์ใหญ่ได้กี่ตัว
ระวัง ใหญ่มีน้อยอ่ะ ได้แยกได้โอ้ยก็วุ้นเลยตัดติดมา
โอ้โหเนี่ยรุ่นทอดแหหมดเลย
เนี่ยรุ่นนี้ก็ได้มาหลายตัวเนี่ยรุ่นเนี้ยเป็นอ่ะ
วุ้นเดี๋ยวเอาไปให้มันงงเดี๋ยวไป เอาตัวนี้ไม่เอาตาม
เนี่ยตาแก่ไป
ให้ขนาดนี้
กันแล้วแต่ว่าตัวใหญ่
ให้ขนาดนี้กู10 บาทนะมึง
เอามา
รอพี่เอาไว้เหรอ
ตอนนี้มีหลายตัวขึ้นมามันไม่นับหรอก เนี่ยรุ่นเนี้ยนี่ก็2-3 โลเนี่ยรุ่นเอ็นเป็นเนี่ย
เดินตวงนะ ตัวโด่งนะมึง
โอ้โหกู
เนี่ย
หมึกทอดแหเลยนะเนี่ยรุ่นเนี้ย
เนี่ยรุ่นนี้ได้หลายตัว
กำลังจะโตแล้ว
โตมาเท่าโยกา
เผื่อเขาให้ตัวละ10 บาท
นับไม่ถูกเลยกู
เออ
เฮ
มันใช่อ้ย่าตาลาย
ยแม่ง
ยังเอามาอีก
เว้ย
ตาลายไม่ใช่ใช่
ห้า
ตาลาย
เออ ดันดู ยังเป็นบุญอยู่มั้ง
เพิ่งออกมาจากไข่อ่ะ
เออ เอาตักเอา เอาแพ้ด้วยวุ้นอ่ะแพ้มันงง ไม่เอามาอีกเหรอ ไหน วุ้นกูไปไหนวุ้นอ่ะ
กู
นู่นเนอะ โอ้ย
เฮ้
เออเดี๋ยวเทด้วย
ใหญ่ๆอะมีแปดนะ
เออเอาไปแปะแปะว่า
ตายเรียบเลยนะใช่
หมดหมด
กินได้เลยนะเคี้ยวได้เลย
วุ้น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 
กินมันตายหาเลย แถมไปเอง
เหลือแปดตัวครึ่ง
มีการจีกันแล้วครับ นี่จีครับ
ทำไมน่าเกลียดจังอะ
ล้างใหม่
ไปล้างในทะเลเลยไปล้างใหม่เลย
ใหญ่
ทางนั้นกีครับผมโบกีนะครับ
มีซี
กินสด อันนี้ยังดินดินอยู่นะครับ
โคตรโหดเลยไม่ใช่กินทรายเข้าไปด้วยนะพี่เดียว
เนี่ย
มาแกะปลาน่ะ
เนี่ยอะไรเงี้ย
โหดิน
ก็ใช่อะไรก็บอกแล้วต้องดิน
บอกให้ล้างก่อน
แต่อร่อยนะ
หวานครับ
ไม่ตายเลยเนี่ย
แต่ออกเค็มหลายกว่า
ก็มันต้อง
ทราย
ไม่ใช่มันวางอยู่ตรงนี้บอกให้ไปล้างก่อน
รวมๆแล้วครับ
มีล้างให้หนู
โอ้จริงๆเขากินกันว่าหมึกทอดแบบได้บ้างนะ
ครับ
ทอดแบบตัดโอ้โหพอดี
ส่วนก็นี่ก็มุดลงไปกินในน้ำนะครับ
ล้างเนี่ยแล้วกินก็ลงอ่ะนะ
หวานครับผู้ใดบ่เคยลองหมึกสดๆลิ้นๆลองเบิ่ง
มีน้ำจิ้ม มีน้ำจิ้มมาเดี๋ยวหลังจะเอา
พี่น้องมาเบิ่งของเจ้านี่ ให้ไล่เลยครับ เจ้านี่ เพิ่นบอกว่า400ขึ้น โอ้อันนี้ไส้ใหญ่นะครับ อันนี้ไส้ใหญ่เพิ่นคัดไว้แล้ว ไส้ใหญ่นี่น่าสิประมาณ50 ถึง 60อะครับ แต่บัดนี้ไส้น้อยนี่มีไส้น้อยอีก นี่มือกระต่อย อันนี้ประมาณ เกือบ300 300 ถึง 400อะครับ เจ้าของคนบอกนะ เนี่ย ตอนนี้กำลังรอพ่อค้าเจ้าใหม่มาเจ้านี้เขาพอแล้ว เนี่ยครับ ผู้ใดอยากเห็นบรรยากาศสดๆมาได้นะครับที่หาดบ้านแหลมฉบังเก่านะครับ ที่แหลมฉบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับผม อยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ต้องมาตอนเช้าๆนะครับ ช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้ามารับ หมึกไปขายต่อหรือว่าไปส่งตามร้าน อาหารต่างๆถ้ามาสายบ่เห็นนะครับ อยากมาแคมปิ้งอยากมาซื้อหมึกสดๆกิน มาอุดหนุนกลุ่มประมงพื้นบ้านแหลมฉบัง ก็มาได้นะครับ มีหาดมีที่ให้ แคมปิ้ง ตั้งแคมป์กันปูเสื่อปูสาดตั้งเตาย่างหมึกย่างปู กินกันได้นะครับ ตามนี้โอเคครับก็ได้เห็นบรรยากาศของการซื้อขายหมึกสดหมึกเป็นๆของกลุ่มประมงพื้นบ้านหมู่บ้านแหลมฉบังนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนที่เป็นเรื่องเล่าของอย่างนั้นอย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้เป็นโอกาสดีครับบ่มีงาน สิพาพี่น้องลงทะเลครับมื้อนี้ ส่วนสิไป หาหยัง ติดตามมื้อนะครับ ขนของลงรถ ขนของลงรถ ปิดเลยปิดเลย